นี่คือวิธีที่ฉันหลีกเลี่ยงการล้วงกระเป๋า เพื่อนที่ดีที่สุดของฉัน แนะนำให้รู้จักกับกระเป๋ากันขโมยใบนี้ ฉันไม่สามารถเก็บของมีค่าทั้งหมดให้ปลอดภัย และเป็นระเบียบได้ กระเป๋าที่น่าทึ่งใบนี้ช่วยเก็บสิ่งของทั้งหมดของฉันไว้ใกล้มือ และมั่นใจในความปลอดภัยของสิ่งของ ฉันสามารถใส่มันไว้ใต้เสื้อแจ็คเก็ตของฉันได้ เก็บล้วงกระเป๋าที่มองไม่เห็น pocket กระเป๋าเป้ และกระเป๋าสตางค์ถูกขโมยได้ง่ายๆ โดยที่คุณไม่รู้ตัว เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไม่สนใจ ขโมยจะใช้ประโยชน์จากสถานการณ์และขโมยสิ่งของของคุณ แต่ตอนนี้ฉันสามารถเดินทางได้โดยไม่ต้องกังวล รู้ว่าสิ่งสำคัญของฉันปลอดภัย และไม่ต้องเสียเวลาค้นหาหนังสือเดินทาง หรือเอกสารอีกต่อไป กระเป๋าใบนี้เก็บทุกสิ่งที่ฉันต้องการ เหมาะสำหรับการเดินทางแบบไปเช้าเย็นกลับ หรือเที่ยวชมสถานที่ ฉันรู้สึกประหลาดใจกับผ้ากันน้ำ ใส่ได้ทุกสถานการณ์จริง ๆ ดูกระเป๋าซิปเหล่านี้สิ สะดวกมาก ตอนแรกฉันสงสัยในความปลอดภัยของมัน แต่แล้วฉันก็ชอบมันมาก จริง ๆ แล้วฉันซื้อ2แพ็คและได้รับหนึ่งฟรี ฉันซื้ออันหนึ่งให้เพื่อนร่วมเดินทางของฉัน เธอตื่นเต้นกับมันมาก ดังนั้นอย่าทำผิดแบบเดียวกับที่ฉันทำ ฉันซื้อกระเป๋าเลียนแบบ เป็นผลให้มันถูกฉีกขาดออกจากกันในการเดินทางครั้งแรก เตรียมการเดินทางของคุณ และให้แน่ใจว่าคุณจะไม่พลาดข้อเสนอนี้